สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับน้องไอคนหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มากับยายจ้ะมื้อนี้ตุนมากับคุณยายจังไดล่ะยายมันอยู่บ่
โอ้ยเขาเก็บเบิดมันบ่หลายได้อ๋อหนึ่งนี่ละอืม
นี่เฮ็ดหยังล่ะยายแน่
เห็ดระโงกกับเห็ดดิน
โอ้ยแสงแสงมันบ่ชัด
ตัวนี้เห็ดระโงกบานเด้อพี่น้อง
เออ โอ้ยจังไดจังมาได้จนเฒ่า
ตัวนี้
ป๊าดติโทพี่น้องยังได้เห็ดระโงกอยู่เด้อนี่เด้อนี่มีเห็ดระโงกอยู่แต่นี่เห็ดระโงกจูมพุ่นน่ะอุ้ยมีแต่ไข่งามๆสะอ่อนเด้ใส่จับขึ้นให้เบิ่งละยายโอ้ดอกงามคักดอกงามคักป๊าดติโทเห็ดระโงกยังออกอยู่เนาะยายเนาะ
ออกอยู่ออกมาได้หลายมื้อแล้ว ออกมาได้สามมื้อนี้แล้วหำบ่ได้มา
อืม
กำลังมามื้อนี้เขาเก็บเบิด
อืมเหลือเขาเก็บบ่นี่
เหลือเขาเก็บ
โอ้ยเนาะ
นี่
ป๊าดติโถพี่น้อง
แต่ดอกงามๆ
มีแต่ดอกงามๆ
เขาเก็บ
ได้อ้ออยู่บ่ละมื้อนี้ได้อ้ออยู่
ได้อ้อยอยู่ได้อ้อยอยู่มาเบิ่งมาส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาเขาเก็บเบิดแล้วออกหลายมือแล้วออกได้สามมือแล้ว
อืม
ตัวนี้ดอกบาน
พูนน่ะ จนเฒ่าพี่น้องฝนก็ตกดีคักเห็ดก็ยังออกอยู่เนาะโอ้ได้พักหยังละยายนั่นยาย
ผักก็แบบ
ป๊าด
เอาไปแกงใส่เห็ด
เนาะรสชาติมันเป็นจั่งใด
มันสมรสชาติมันสม
โอ้เอาไปใส่แทนผักติ้วบ่
เอาไปใส่แทนผักติ้ว
โอ้คันมีผักออบแอบก็บ่ต้องใส่ผักติ้ว
มีผักก็แบบก็บ่ใส่ผักติ้วตัวนี้เห็ดหยังล่ะพี่น้องเห็ดเบื่อเด้พี่น้องนี่
น้องไอเก็บมาบ่ฮู้เรื่องยายเพิ่นว่าเห็ดเบื่อพี่น้อง <laughs> น้องไอเป็นคนเก็บเห็ดเบื่อบ่ยายเบื่อกระเทียมเออเออเบื่อกระทิมตัวเนาะเบื่อก็บ่เอาตัวเนาะนี่โอ้ยดอกบานอ้ายพี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบแน่นี่นี่โอ้ยคักคักคักพี่น้องจ๋าคักคักจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าขอบคุณผู้ติดตามรับชมเบิ่งคลิปจนจบซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันในเด้อจะเด้อผู้ใดถือใจคนมักเข้าป่าหาเห็ดจ้ะพี่น้องหวัดดีค่ะ